ประเทศลาวและกัมพูชา สวัสดีครับน้องๆ เมื่อคาบที่แล้วน้องๆ ก็ได้รู้จักกับสภาพสังคม เศรษฐกิจและการเมืองของประเทศเพื่อนบ้านของไทยในปัจจุบัน โดยสังเขปไปแล้ว เพื่อให้น้องๆ เข้าใจสภาพปัจจุบันของประเทศเหล่านั้นให้มากขึ้น วันนี้เรามาทำความรู้จักกับประเทศลาวและกัมพูชาให้มากขึ้น ถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาเลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้ทำ โดยครูจะแบ่งกลุ่มและส่งตัวแทนออกมาจับฉลากชื่อประเทศเพื่อนบ้าน แล้วไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้ง สภาพทางภูมิศาสตร์ และพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของประเทศดังกล่าว โดยครูจะมีเวลาให้หนึ่งชั่วโมงในการนำเสนอผลงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะ เอาละค่ะ มาจับฉลากกันเลย กลุ่มหนูได้ประเทศลาวค่ะ
กลุ่มผมได้ประเทศกัมพูชาครับ
หนูได้ประเทศมาเลเซียค่ะ
ผมได้ประเทศพม่าครับ
เอาละค่ะ นักเรียนแต่ละกลุ่มปรึกษาหารือและวางแผนการทำงานร่วมกัน อย่าลืมประเด็นที่กำหนดนะคะ นักเรียนจะเข้าใจสภาพปัจจุบันของประเทศดังกล่าวที่ชัดเจนยิ่งขึ้น และนำเสนอต่อกลุ่มอื่นๆด้วยวิธีการของตนเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาฟังการศึกษาที่แต่ละกลุ่มหาข้อมูลมานำเสนอกันนะคะ เริ่มจากประเทศลาวค่ะ ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาว เป็นประเทศที่ไม่มีอาณาเขตติดต่อทะเล การพัฒนาประเทศจึงทำได้ยาก มีอาณาเขตทางทิศเหนือติดกับประเทศพม่าและประเทศจีน ทิศตะวันออกติดกับประเทศเวียดนาม ทิศใต้ติดกับประเทศกัมพูชา และมีอาณาเขตติดต่อกับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ลักษณะพื้นที่ทางทิศเหนือของประเทศเป็นภูเขาสูงและป่าทึบ ทางตะวันออกเป็นทิวเขาแบ่งพรมแดนระหว่างลาวกับเวียดนาม ยาวไปถึงภาคใต้ ทางด้านตะวันตกเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง ต่อเนื่องไปถึงพรมแดนไทย และทางใต้เป็นภูเขาสูง ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของประเทศลาว เป็นเรื่องที่ปรากฏในตำนาน เมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาเป็นผู้รวบรวมอาณาจักรลาวให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จนถึงรัชสมัยพระเจ้าฟ้างุ้มที่ได้รวบรวมและก่อตั้งอาณาจักรล้านช้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด อาณาจักรล้านช้างแตกแยกออกเป็นสามส่วน คือหลวงพระบาง เวียงจันทร์ และจำปาสัก ต่างเป็นอิสระไม่ขึ้นต่อกัน และชิงความเป็นใหญ่ ทำให้อาณาจักรลาวทั้งสามส่วนตกเป็นประเทศราชของไทย ในยุคจักรวรรดินิยม ลาวตกเป็นประเทศอาณานิคมของฝรั่งเศส จนหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อฝรั่งเศสรบแพ้เวียดนามที่เดียนเบียนฟู ลาวจึงได้เอกราชกลับคืนในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจากนั้นก็มีเหตุแย่งชิงอำนาจทางการเมืองในราชอาณาจักรลาว จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด พรรคประชาชนปฏิวัติลาวได้เข้าปกครองราชอาณาจักรลาว และสถาปนาประเทศเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ปัจจุบันประเทศลาวมีการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ มีพรรคการเมือง พรรคประชาชนปฏิวัติลาวเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ปกครองประเทศ มีนายจูมมะลี ไสยสอน เป็นเลขาธิการใหญ่พรรคและประธานประเทศ และมีนายบัวสอนบุปผาวันเป็นนายกรัฐมนตรี คุณครูคะ ประเทศลาวมีชื่อว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แต่ทำไมถึงมีการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ล่ะคะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะประเทศของเขานั้นถือว่าการปกครองแบบสังคมนิยมเป็นประชาธิปไตยรูปแบบหนึ่ง แต่ที่เขาเน้นจริงๆคือหลักของความเสมอภาค เนื่องจากมีความเชื่อว่าสังคมมีระบบชนชั้นและชนชั้นกรรมาชีพกับชาวนาจะมีมากที่สุด และรัฐบาลก็คือตัวแทนของคนชนชั้นเหล่านี้ค่ะ หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณครู ถ้าอย่างนั้นพิมพ์พูดถึงด้านเศรษฐกิจของประเทศลาวต่อได้เลยค่ะ เศรษฐกิจของลาวขึ้นอยู่กับเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมพลังงานไฟฟ้า ซึ่งถือเป็นอุตสาหกรรมหลักที่สร้างรายได้ให้กับประเทศ ทรัพยากรที่สำคัญได้แก่ ไม้ ดีบุก ยิปซัม ตะกั่ว หินเกลือ เหล็ก ถ่านหินลิกไนต์ และแหล่งน้ำผลิตไฟฟ้า ประชากรของประเทศลาวประกอบด้วยชนเผ่าต่างๆ หลากหลายเชื้อชาติ แบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ คือลาวลุ่ม เป็นชาวลาวที่อาศัยอยู่ในเขตที่ราบ ลาวเทิง เป็นลาวที่อาศัยอยู่ในเขตที่ราบสูง และลาวสูง เป็นชาวลาวที่อาศัยอยู่ในเขตภูเขา ภาษาที่ประชาชนในประเทศใช้ติดต่อกัน คือภาษาลาว และนับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติค่ะ เก่งมากค่ะ
เอาเลยครับน้องๆรู้จักกับประเทศลาวกันไปแล้ว เรามาพักทำกิจกรรมกันสักครู่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย
ต่อไปครูขอเลือกประเทศกัมพูชา ซึ่งผู้นำเสนอข้อมูลคือวิน เรามาฟังกันเลยนะคะ
ประเทศกัมพูชาหรือราชอาณาจักรกัมพูชา มีอาณาเขตติดต่อกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกของประเทศไทย ทางทิศเหนือติดต่อกับประเทศลาว ทิศตะวันออกติดต่อกับประเทศเวียดนาม และทิศใต้ติดต่อกับอ่าวไทย พื้นที่ทางตอนเหนือและตะวันตกของประเทศเป็นที่ราบสูงและภูเขาสูง ส่วนตอนกลางและตอนใต้เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งมีแหล่งปลาน้ำจืดขนาดใหญ่อย่างทะเลสาบเขมรอยู่ด้วย ส่วนทางด้านตะวันออกมีภูเขากั้นเขตแดนประเทศกับเวียดนาม กัมพูชาเคยเป็นราชอาณาจักรที่มีความรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่ สิบแปด เห็นได้จากปราสาทนครวัด ซึ่งเป็นเจ็ดในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ประวัติศาสตร์ของกัมพูชามีพัฒนาการเริ่มต้นในราวพุทธศตวรรษที่ แปด คืออาณาจักรฟูนัน ซึ่งมีอิทธิพลครอบคลุมภาคใต้ของเวียดนาม กัมพูชา ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ในพุทธศตวรรษที่ สิบห้า กษัตริย์กัมพูชาได้รวบรวมแว่นแคว้นต่างๆ แล้วตั้งอาณาจักรกัมพูชาขึ้น และสถาปนาเมืองยโสธรปุระหรือเมืองพระนครขึ้นเป็นศูนย์กลาง จากนั้นก็ขยายอำนาจไปได้อย่างกว้างขวาง มีการสร้างศาสนสถานขนาดใหญ่ขึ้นมากมาย เช่น นครวัด นครธม เป็นต้น ดังนั้นการแสดงศาสนสถานขนาดใหญ่จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อาณาจักรกัมพูชาเสื่อมอำนาจลงในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ กัมพูชาได้ตกเป็นเมืองประเทศราชของอาณาจักรอยุธยาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ในยุคจักรวรรดินิยม พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม กัมพูชาตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสจนถึง พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นได้เข้ายึดครอง ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ฝรั่งเศสได้เข้ามาปกครองกัมพูชาอีก จึงได้เกิดขบวนการชาตินิยมต่อสู้เรียกร้องเอกราชจากฝรั่งเศส แต่ไม่เป็นผลสำเร็จจนกระทั่งกัมพูชาได้รับเอกราชในพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่หลังจากนั้นก็เกิดปัญหาความแตกแยกภายในประเทศเกิดการสู้รบอย่างรุนแรงระหว่างฝ่ายที่สนับสนุนการปกครองระบอบคอมมิวนิสต์กับฝ่ายประชาธิปไตยจนกระทั่งพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ความขัดแย้งจึงได้ยุติลง ปัจจุบันประเทศกัมพูชามีการปกครองระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมศรีหมุนีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรี เศรษฐกิจของกัมพูชากำลังพัฒนาไปสู่การเป็นประเทศอุตสาหกรรมในบริเวณที่ราบภาคกลางรอบทะเลสาบเขมรพืชที่สำคัญคือข้าวเจ้ายางพาราพริกไทยและส่งเสริมให้ต่างชาติเข้าไปลงทุนในกิจการหลายประเภทเช่นการสื่อสารการท่องเที่ยวเป็นต้น ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาหรือเขมรใช้ภาษาเขมรเป็นภาษาราชการและมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติครับ
ดีมากค่ะวิน เอาละค่ะนักเรียน วันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้ครั้งหน้า เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศมาเลเซียและพม่ากันนะคะ
ฟังข้อมูลของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและราชอาณาจักรกัมพูชาจากพิมพ์และวินกันไปแล้วก่อนที่จะไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวในวันนี้ให้น้องๆร่วมการแสดงความคิดเห็นกับกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันก่อนนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆเปรียบเทียบความเหมือนความต่างระหว่างไทยกับราชอาณาจักรกัมพูชาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เรามาดูตัวอย่างคำตอบพร้อมๆกันเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบความเหมือนและความต่างระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและราชอาณาจักรกัมพูชาแล้วจะพบว่าการมีประวัติความเป็นมาแตกต่างกันทำให้แต่ละประเทศมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันหลายประการเพราะรับวัฒนธรรมมาจากอินเดียแต่ก็มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมเฉพาะของตน ลาวและกัมพูชาตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ในขณะที่ประเทศไทยไม่ได้ตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก แต่ไทยก็ต้องปรับปรุงประเทศเพื่อให้ทันสมัยตามแบบชาติตะวันตก ด้านสังคมประเทศไทย ลาว และกัมพูชา ต่างรับวัฒนธรรมด้านศาสนาและความเชื่อมาจากอินเดีย คนไทย ลาว และกัมพูชาจึงนับถือพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน ด้านการปกครอง ประเทศไทยและกัมพูชาปกครองตามระบอบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ในขณะที่ลาวปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ ด้านเศรษฐกิจของประเทศ ประเทศลาวและกัมพูชาจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนา ส่วนประเทศไทยมีความเจริญเติบโตทั้งในด้านการค้าและอุตสาหกรรมมากกว่า กำลังสนุกเลยนะครับ แต่น่าเสียดายที่เวลาหมดซะแล้ว น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนสิ่งที่พิมพ์กับวินออกมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ